การศึกษาประวัติศาสตร์และโบราณคดีทำให้เราได้เรียนรู้เรื่องราวในอดีต ซึ่งเป็นรากฐานของปัจจุบันครับ และในวันนี้ TK Teen ทีม Life Teen Style จะพาเพื่อนๆ และก็น้องๆ นะครับ ย้อนเวลาไปสัมผัสกับเรื่องราว ความรุ่งโรจน์ของอาณาจักรขอม ผ่านการท่องเที่ยวปราสาทหินที่นี่ครับ เมืองโบราณครับ
บนพื้นที่ แปดร้อย ไร่ของเมืองโบราณ จังหวัดสมุทรปราการ ได้จำลองมรดกทางศิลปวัฒนธรรม จากทุกภูมิภาคของสยามประเทศเอาไว้อย่างมากมาย โดยในโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แอ่งอารยธรรมอีสาน ก็ได้จำลองปราสาทหินสำคัญเอาไว้ถึง สาม แห่งด้วยกัน ซึ่งได้แก่เขาพระวิหาร ปราสาทหินพิมาย และปราสาทหินพนมรุ้ง ที่วันนี้เรา TK Teen จะอาสานำชม
Teen Style
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับวันนี้พวกเรานะครับพร้อมกันเต็มที่เลยครับ เติมพลังกันมาอย่างเต็มที่เลยทีเดียวใช่ไหมเพราะเดี๋ยวเราต้องไปท่องเที่ยวกันไกลถึงสามที่เลย
ใช่ครับ เดี๋ยวเราจะบินไปเขาพระวิหาร ตามด้วยปราสาทหินพนมรุ้งและปิดที่ปราสาทหินพิมาย
เฮ้ยเวอร์เวอร์
แล้ว
สาพามาศึกษาวัฒนธรรมขอมฉบับย่อนะที่เมืองโบราณเนี่ย
ใช่พี่ปะเราไปเดินดูกันดีกว่าลดความอ้วนด้วยนะ
แค่เดินแค่นี้นะจะลดความอ้วนได้ อาจารย์ครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ เราเริ่มต้นจากตรงไหนดีครับอาจารย์ครับ
จากปราสาทเขาพระวิหารนี้ดีกว่า
แล้วเราไปลุยกันเลย
เขาพระวิหารเป็นศาสนสถานที่สำคัญและศักดิ์สิทธิ์ที่ตั้งอยู่บนเทือกเขาพนมดงเร็ก ชายแดนไทยและกัมพูชา สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งตามความเชื่อในลัทธิไสยวนิกาย
ทำไมเขาถึงมีการสร้างปราสาทหินนะคะอาจารย์ปราสาทหินเนี่ยมันสะท้อนความเชื่อหรือว่าวัฒนธรรมของยังไงอะคะ
ปราสาทในที่นี้ไม่ได้หมายถึงปราสาทพระราชวังที่พระมหากษัตริย์ประทับอยู่นะครับ ปราสาทในที่นี้ก็คือเทวสถานคือเป็นที่อยู่ของเทพเจ้า
ครับ
อย่างสถานที่นี้เป็นสถานที่สร้างบูชาพระศิวะ ตามตำราก็บอกว่าพระศิวะเนี่ยท่านประทับบนเขาไกรลาศ เพราะฉะนั้นเวลาสร้างที่อยู่ให้ท่านก็ต้องสร้างบนเขา ถ้าสร้างกับพื้นธรรมดาก็ต้องสร้างฐานให้สูงให้เหมือนภูเขา
อาจารย์คะแล้วแหล่งหินต่างๆนี่มาจากมาจากที่ไหนบ้างแล้วแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
วัสดุในการสร้างปราสาทเนี่ยนะครับก็จะมีสามประเภทนะครับ อย่างแรกเลยก็คือแบบที่สร้างด้วยอิฐ อันนี้ก็ใช้อิฐนะครับในการก่อสร้าง พอสร้างด้วยอิฐชำนาญก็เริ่มสร้างที่เป็น หินทรายนะครับ จากหินทรายแล้วบางแห่งเนี่ยหินทรายมันหาลำบากก็ใช้หินแลงหรือเรียกว่าศิลาแลง ไอศิลาแลงเนี่ยสามารถขุดได้ตามสถานที่ต่างๆ โดยเฉพาะยิ่งภาคอีสานของไทยเนี่ย
อาจารย์ครับถ้าเกิดพวกเราทุกคนเนี่ยมีโอกาสแวะไปเที่ยวที่นี่เขาพระวิหารเลย จุดที่น่าสนใจเราต้องไปที่จุดไหนครับอาจารย์
ก็คือช่วงระหว่างซุ้มเขาเรียกว่าซุ้มโคปุระคือซุ้มประตูเวลาจะข้ามแต่ละที่เนี่ยเขาเรียกซุ้มโคปุระต้องไปดูส่วนที่เป็นทับหลังหรือเป็นหน้าบันของของตัวโคปุระหรือตัวปราสาทหลังกลาง มันจะช่วยสะท้อนให้เห็นว่า ปราสาทหลังนี้เขาสร้างขึ้นเพื่ออะไร เพื่อบูชาใคร มันจะสะท้อนออกมาจากภาพสลักจากภาพเล่าเรื่อง
โอ้ยรอดไม่ได้แน่ๆเลยพี่
โอ้ยไม่เกี่ยวเลย
ข้างบนจะเป็นปราสาทหลังกลางซึ่งเป็นปราสาทที่สำคัญที่สุดที่จะบอกได้ว่ามันสร้างขึ้นเพื่อ ในศาสนาใดในลัทธิใดเนี่ยต้องดูปราสาทหลังกลางถือว่าเป็นหัวใจของปราสาทของเขมรถ้านับถือศาสนาพุทธก็จะเป็นพุทธรูปแต่ถ้านับถือศาสนาพราหมณ์หรือฮินดูเนี่ยถ้าเป็นไสยวนิกายคือที่บูชาพระศิวะก็ข้างในก็จะเป็นศิวลึงนะครับ แต่ว่าถ้านับถือพระวิษณุหรือพระนารายณ์เนี่ยที่เขาเรียกว่าไวษณพนิกายก็อาจจะเป็นรูปของพระนารายณ์อยู่ข้างในครับคนเขมรโบราณเนี่ยหรือคนขอมโบราณเนี่ยชอบเขียน จดจานจารึกเรื่องราวต่างๆตามกรอบประตูบางทีเขาก็เขียนเป็นหลักไปเลยปักไว้บอกว่าที่นี่ คือที่อะไรเมื่อวันเวลาเดือนปีอะไรเท่าไหร่เขาสร้างไว้ที่นี่สร้างขึ้นเพื่ออะไรและใครเป็นคนสร้างเพราะฉะนั้นประวัติศาสตร์เขมรเนี่ย มันจะ ละเอียดมากเพราะฉะนั้นศาสนาพราหมณ์ก็คือมีพระผู้เป็นเจ้าสูงสุดคือพระศิวะพระนารายณ์อะไรเงี้ยต้องทำที่อยู่ของท่านให้ ให้ดี ให้สวยงามที่สุดแล้วก็บอกเรื่องราวว่าใครเป็นคนทำท่านจะได้รู้ท่านได้ทราบตายไปแล้วหรือสวรรคตไปแล้วก็จะได้ไปรวมอยู่กับท่านก็จะได้ไปอยู่สวรรค์ สำหรับเขาพระวิหารก็คงมีเรื่องที่น่าสนใจอย่างคร่าวๆเท่านี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อที่อื่นไหม
พนมรุ้ง
ปราสาทหินพนมรุ้งตั้งอยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์ที่ตั้งตระหง่านผ่านวันเวลาแต่ยังคงคุณค่าความงดงามอ่อนช้อยและแฝงด้วยพลังอันแข็งแกร่ง
ชื่อพนมรุ้งเนี่ยเป็นชื่อที่ที่ปรากฏอยู่ในศิลาจารึกด้วยเป็นภาษาเขมรโบราณนะครับมาจากวนำที่คือพนม แปลว่าภูเขาคำว่ารุ้งนี่แปลว่าใหญ่ ก็คือภูเขาใหญ่สร้างบนภูเขาใหญ่ เข้าได้กันหมดทุกคนไหมเนี่ย
เข้าไม่ได้ตัวใหญ่
อาจารย์ครับถ้าเกิดเราไปที่พนมรุ้งนะครับจุดที่สำคัญและก็น่าสนใจอยู่ตรงไหนครับอาจารย์
เราจะมีเทศกาลขึ้นเขาพนมรุ้งเดี๋ยวนี้เขานิยมไปดูพระอาทิตย์สองลอด ทุกทุกช่องประตูแสดงให้เห็นถึงความเชี่ยวชาญของ ของช่างโบราณคนที่มีหน้าที่ในการสร้างศาสนสถานนี่มีอยู่ด้วยกันสี่จำพวก
ครับ พวกแรก
พวกแรกเรียกว่าพวกสถาปติ หรือสถาปกะหรืออาจารยะ เรียกได้สามอย่างก็คือเป็นสถาปนิก
อ๋อ เก็ตเก็ต
คือคือพวกนี้ส่วนมากจะเป็นพราหมณ์ จะเป็นคนออกแบบเขาจะรู้ตำแหน่งมุมว่า มุมแต่ละมุมแต่ละมุมแต่ละแห่งแต่ละแห่งนี้แทนเทพองค์ไหนมั่งพวกที่สองเรียกว่าพวก สูตรธระสูตรธรเนี่ยแปลว่าผู้ถือไม้วัดพวกนี้จะเป็นนายช่างรอง คือรับแบบของ
ของพราหมณ์
ของพราหมณ์มาแล้วก็มา เหมือนเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างแบบที่สามเรียกว่าพวกวรัตมานะ
วรัตมานะ
หรือวรัตมานพวกนี้เป็นประติมากร คือพวกช่างแกะสลักหินหมอไม่เรียนเรื่องอื่นนะเรียนเรื่องแกะสลักอย่างเดียว พวกที่สี่พวกสุดท้าย อาจจะเหมือนพวกต่ำสุดแต่ว่าสำคัญที่สุดก็คือเรียกว่าพวกตักสกะแปลว่าผู้เรียงหิน ไม่เรียนเรื่องอื่นใดเลยเรียนเรื่องนี้เดียววิธีการตัดหินให้ดีที่สุดต่าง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 เรียงหิน
เรียงอย่างเดียว
แต่ละคนต่างก็ เชี่ยวชาญในเรื่องตัวเองเพราะฉะนั้นปราสาทหลังหนึ่งแห่งนี้เนี่ยคิดว่าคงสร้างไม่นาน
ไงพี่หมดแรงแล้วเหรอ
อาจารย์ครับเราพร้อมจะไปที่ใหม่กันหรือยังครับอาจารย์
ไปกันดีกว่า
งั้นไปปราสาทหินพิมายกันเลย
ปราสาทหินพิมายตั้งอยู่ในอุทยานประวัติศาสตร์พิมายอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาเป็นศาสนสถานที่ใหญ่โตและงดงามที่สุดแห่งหนึ่ง และเป็นต้นแบบของปราสาททุกแห่งในภาคพื้นเอเชีย
แล้วที่นี่มีอะไรน่าสนใจบ้างคะอาจารย์
ปราสาทหลังนี้เป็นปราสาทที่สร้างขึ้นในศาสนาพุทธ เท่าที่เราผ่านๆมาเนี่ยเป็นศาสนาฮินดูหรือศาสนาพราหมณ์นั้นนะครับแต่ว่าที่นี่เนี่ยสร้างขึ้นในศาสนาพุทธนะครับเป็นอาจจะถือว่าเป็นแห่งแรกๆที่ปรากฏในบน ภาคอีสานตอนใต้นะครับปราสาทหลังนี้เป็นปราสาทที่เราเรียกว่าทรงพุ่มเข้าบินต้องดูด้านบนนะครับว่ามันจะสอบเข้าเหมือนพุ่ม
ยอดมันจะไม่แหลม
ยอดยอดมันจะไม่ได้แบบเดิมแต่ยอดมันจะสอบเข้าหากันเป็นแบบที่เขาเรียกแบบว่าพุ่มเข้าบินแล้วที่นี้ก็จะไปปรากฏที่ปราสาทนครวัด ซึ่งถือเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนักวิชาการหลายท่านก็ว่ากันว่าที่นี่อาจจะเป็นต้นแบบเพราะว่าเมื่อดูจากปีของการก่อสร้างเนี่ยที่นี่จะสร้างก่อนนครวัดประมาณยี่สิบกว่าปีนะครับยี่สิบหกปี คือของทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันก็มีเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป
โอ้โหปรัชญา
ต่อมามันมีอาณาจักร ใหม่ๆเกิดขึ้นก็มีอำนาจขึ้นทางลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างเช่น อาณาจักรอยุธยาเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีการยกทัพไปตีอาจจะมีการกวาดต้อนผู้คนมา ไปไปมาๆเพราะฉะนั้นอาณาจักรอยุธยาเองเนี่ยถึงได้รับอิทธิพลของของเขมรโบราณค่อนข้างเยอะนะครับ
อย่าลืมนะครับอดีตนั้นเป็นที่มาของปัจจุบันปัจจุบันนั้นเป็นรากฐานของอนาคตการที่เรานะครับศึกษาเรื่องราวในอดีตนะครับไม่ใช่เป็นการรื้อฟื้นเรื่องราวเก่าๆแต่เป็นการค้นหาที่มาของปัจจุบันนะครับทำให้เรานะครับได้รู้ว่าอดีตนั้นไม่ดีเราก็ต้องทำปัจจุบันแล้วก็อนาคตให้ดีไม่งั้นประวัติศาสตร์อาจจะซ้ำรอยนะพี่นะ เริ่มต้นใหม่
เกือบพูดดีแล้วครับเกือบพูดแล้วครับวันนี้นะครับพวกเราก็ต้องขอลาเมืองโบราณไปก่อนนะครับ